วันนี้พบกับผมพรานหนึ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาตีต่อที่เลี้ยงไว้นะครับ พอดีน้ำครับจะท่วมรังต่อนะครับ น้ำขึ้นเยอะเลยนะครับ ที่เลี้ยงไว้นี่นะครับ น้ำตอนนี้เข้าในนาหมดแล้วนะครับ ท่วมหมดแล้วนะครับ นู่นนะครับ นี่นะครับนาพรานหนึ่งนะครับ นี่น้ำเข้าตรงนี้นะครับ นี่ครับ ไหลเชี่ยวเลยนะครับ แล้วรังต่ออยู่ใกล้น้ำนะครับ นี่ครับรังนี้รังนู้นนะครับ อาจจะตีหมดเลยนะครับ ดูทรงแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวสักครู่นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่รังเลยนะครับ โอเคครับ ไปเดินทางกันเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำท่วมนาหมดเลยนะครับ เนี่ย น้ำมาแรงครับ น้ำมาเยอะนะครับ ฝนตกเมื่อคืนนะครับ นี่นะครับ ท่วมหมดเลยนะครับ แล้วรังต่อนะครับ อยู่ใกล้ น้ำด้วยนะครับ กว่าคืนนี้ถ้าตกอีกนี่ไปแน่นอนนะครับ ไปครับ นี่นะครับ น้ำเข้านานะครับ โอ้โห ไม่รู้จะข้ามยังไงนะครับ โอ้โห นี่นะครับครึ่งขาเลยนะครับ ไปครับ นี่หลังนี้นะครับ หย่อนมากเลยนะครับ โอ้โห ไม่รู้จะเอาได้ เอานี่เลยหรือเปล่าครับ จะอยู่รอดไหมนะครับ ถ้ามาอีกอีกอีกหาหนึ่งนะครับ ฝนนะ โอเคครับ เดี๋ยวตั้งกล้องสักครู่นะครับ โอเคครับไป เดี๋ยวไปย้ายรังต่อเข้ามาข้างในก่อนนะครับ คอนเอียงหมดเลยนะครับ วันนี้คอนมันเอียงมาหมดเลยนะครับ นี่นะครับ คอนเอียงนะครับ เดี๋ยวตั้งใหม่กันนะครับ นี่นะครับ เอียงหมดเลยนะครับ โอเคครับไปตีกันเลยครับ นี่นะครับ แผ่นแรกนะครับ
นี่นะครับนี่แผ่นที่สองนะครับ สวยๆนะครับ นี่นะครับแผ่นที่สามนะครับ ไม่เป็นแผ่นนะครับไม่ค่อยเป็นแผ่นนะครับ แต่เต็มดีนะครับ ตัวอ่อนเต็มดีนะครับ นี่นะครับ ลักษณะรังเขาเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะวางตอนเอามาเลี้ยงน่าจะวางผิดองศาไปหน่อยนะครับเขาเลยทำรังอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ โอเคครับสวยๆนะครับแบบนี้ นี่ครับรังเขาจะงอจะคดยังไงไม่รู้นะครับเนี่ย มันจะเว้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ไว้ช่องพานหนึ่งหกหกไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พานหนึ่งทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ งานนะครับ โอเคครับ